ยำผัวกะเทย by artymilk Powerpuff Gay ร้านยำน้องใหม่แต่รสชาติไม่แพ้ใครนะจ๊ะ ดูวัตถุดิบเขาก่อนนี่ วันนี้เราสั่งยำผัวกะเทยราคา 700 บาทเหมือนจะแรงนะ ใส่ปลาร้าด้วย แล้ววัตถุดิบเขามีเยอะมาก อาจจะไม่เป็นปลาหมึกกุ้งสดนะฮะ โอ้โห เรียกว่าเต็มนี่เขาหยุ่มกันเต็มที่นะ แซลมอนสดนะ หอยหลอดนะอ่ะไข่แดงนะ อันนี้ไข่หมึกเนาะ อันนี้ไข่ปลาริวกิวนะอ่ะคลุกคลุกคลุกหนึ่งรอบนะจ๊ะ แล้วก็นี่ปูม้าสดก็มาอ่ะคลุกเสร็จแล้วเนี่ย คิดว่าจะเสร็จแล้วใช่ไหม บอกเลยว่าอย่างนี้เธอดูนี่ ใส่ชามใหญ่มากเล็กชามด้วยกระมังเหอะใหญ่ขนาดเนี้ยนี่หอยนางรมสดก็มาอ่ะไข่แมงดาก็มา เรียกว่า700บาทเนี่ยคุ้มคุ้มจุกจุกๆกินกันได้หลายคนเนาะใครสนใจติดตามเพจของเขาได้เนาะยำผัวกะเทยเนาะเขาออกอีเวนต์เรื่อยๆเลยยำเขาบอกตรงนะ รสชาติดีถูกใจฉันมากเลยปลาร้าไม่แรงเกินไปนัวๆกำลังดี แล้วก็เปรี้ยวหวานกำลังดีไม่เผ็ดเกินไปด้วย ไปกินกันได้จ้ะที่ยำผัวกะเทย